ครับเรียนรรท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชาดาไทยเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอทุทัยธานีพักภูมิใจไทยวันนี้จะขออภิปรายเรื่องงบประมาณแต่ในแง่มุมซึ่งต้องขอชื่นชมนะครับว่าที่ผ่านมามนว่าฝ่ายคา้านฝ่ายรัฐบาลก็ถือว่าการพัฒนาในการอภิปรายอย่างมากมายในฐานะที่อยู่สภานี้มาพอสมควรแต่ในมุมมองที่ผมบอกไว้ก็คือผมจะพูดอภิปรายในเรื่องของงบประมาณ ในเรื่องงบลงทุนซึ่งปีนี้ประมาณเจ็ดแสล้านมีคนกล่าวพูดกันตลอดเวลาว่าทำไมช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยในประเทศนี้มันจึงห่างขึ้นทุกวันท่านประธานที่เคารพครับมันห่างแน่นอนผมยกตัวอย่างง่ายๆปีนี้งบลงทุนประมาณเจ็ดแสล้านเป็นงบก่อสร้างประมาณ4 7่5ส0ล้าน เรียนด้วยความเคารพครับงบก่อสร้างในปัจจุบันไม่เหมือนอดีตการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านงบก่อสร้างไม่เหมือนอดีตครับเพราะอะไรครับปัจจุบันนี้475,000ล้านเนี่ยในเรื่องงบประมาณไปสู่แบงค์แล้ว5%ครับงบลงทุนของประเทศนี้แบงค์เอาไปเกือบ10% ผมฝากท่านประธานถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยว่าต้องเข้ามาดูมันเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนค้ำประกันสัญญา2.5%ต่อปีนั่นเท่ากับ5%ในงบลงทุนทั้งหมดนะครับแล้วยังมีเรื่องรัดเร่งรัดการเบิกจ่าย15% 15%นั้นแบงก์เอาก่อนเลย3% ค่าค้ำประกันสัญญานสามเปเนตค่าธรรมเนียมต่างหาสี 60, 000, 60, 000, 000, ่แสนล้านลส้าเปเนต์ก็หกหมื่ล้านหกหมื่ล้านคูณสเปอร์เซตดิบดิบไปแล้วครับนี่คือสิ่งที่เกิดแล้วเรื่องในงบก่อสร้างปัจจุบันนี้่อโครงการก่อสร้างเนี่ยเราพูดถึงถ้าเป็นโครงโครงงานมีเครื่องจกักรมีเหล็กมีหินมีวัตถุดิบซึ่งเป็นปูน มีแรงงานถ้าเป็นงานถนนแรงงานเพียงประมาณ15%ปที่ไปสู่พี่น้องประชาชนระดับล่างถ้าเป็นอาคารก็ประมาณ25%อาจจะมากน้อยก็แล้วต่อตามแต่เงินส่วนนี้ไม่ได้ไปสู่ระบบข้างล่างครับมันไปสู่ชนชั้นกลางกับข้างบนแล้วที่สำคัญปัจจุบันนี้แรงงานก็เป็นต่างด้าวทั้งหมดมันจึงทำให้เกิดปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยในประเทศนี้มากขึ้นไม่เฉพาะอ,อะไรเลยครับ พราะงบของรัฐบาลที่ผ่านานมาหลายสิบปีเนี่ย<_ d _ d _>เรียนด้วยความเคารพครับ<_ d _ d _>รัฐบาลชุดไหนก็โครงสร้างงบประมาณเหมือนกันหมด<_ d _ d _>นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหากับประเทศแล้วกลุ่มทุนก็เอาไปซะมากแบงก์ก็ไปซะเยอะแยะหมดไม่มีครับว่าขาดทุนละ<_ d _ d _ d _>เรื่องนี้ผมว่าต้องมาคิดดูให้ดีนะครับคิดดูให้ดีแล้วสิ่งที่สำคัญการการะตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ใช่เฉพาะโครงการก่อสร้างอย่างเดียวมันมีเรื่องการพัฒนาแรงงานมันมีอะไรอีกหลายเยอะแยะนะครับผมก็ฝากรัฐบาลด้วยนะครับทําให้มันไปถึงผมเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับกับการแจกเงินที่ต่อหนึ่งมืนบาทของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับเงินมี ใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่ง <S <S ผมเรียนในความคารพบพูดอย่างนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปัญญาทําให้นายยกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทําได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าจหมื่นและสองหมื่นก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเทง นะครับผมผมเรียนด้วยความเคารพครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดให้ดีวันนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องหลากหลายกว่าในอดีตการใช้เงินต้องไปทั่วถึงทุกกลุ่มชนงบประมาณแผ่นดินก็เปียบเหมือนถังใหญ่ๆที่รัฐบาลเก็บมาจากพี่น้องประชาชนและเอามาใส่ถังในถังนั้นก็จะมีรูดูดออกไป ในหลายๆอาชีพในหลายสาขาก็ไปให้ทั่วถึงและเป็นธรรมมันก็จะเกิดความไม่ไม่มีการเหลื่อมลำ้ำผมฝากท่านประธานถึงท่านนายกด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งครับผมเรื่อง PM 2.5ผมเรียนในความเคารพครับพี่น้องอเกษตรกรของผมเป็นจำเลยมาตลอดเวลากรุงเทพไม่มีอ้อยสักต้น ไม่มีข้าวสักต้นแต่ทำไมพีม2.5เยอะวันนี้รัฐบาลทำอะไรครับถ้ารัฐบาลมีความจริงใจจะแก้ปัญหานี้ผมฝากเลยครับลดหลวงทุกคันให้ใช้ไฟฟ้าให้ใช้รถไฟฟ้าวันนี้เนี่ยรถหลวงทุกคันจำนวนมากซึ่งค่าเช่าเพิ่มขึ้นทุกปีทำไมไม่ใช้รถไฟฟ้าข้าราชการในกทมทำไมไม่ใช้รถไฟฟ้า รัฐเปลี่ยนไม่ได้หรอผมเรีนยนในความเคารพว่าหน่วยงานของรัฐนี้เองนี่แหละครับที่ปล่อยคาร์บอนหนักหนาในกรทมนี้ก็คือบรรดารถหลวงทั้งหลายผมยังไม่ได้พูดถึงต่างจังหวัดซึ่งรัฐบาลเองต้องเปิดให้มีการใช้สถานีเติมไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนเพราะรถไฟฟ้าก็ราคาถูกนะครับราคาก็ถูกมาก แล้วถ้าหลวงมาใช้ไม่ต้องเสียค่าน้ํามันประหยัดค่าน้ํามันประหยัดงบประมาณอีกมากมายจริงๆครับเรียนด้วยความเคารพก็ฝากไว้ด้วยและอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องสิ่งแวดลอ้อมสทนชอผมจะเรียกว่าคุณพ่อสทนอชอเพราะว่าท่านยิ่งใหญ่เหลือเกินงบประมาณเนี่ยมีหลายท่านอภิปรายจากพักประชาชนผมจําชื่อไม่ได้ต้องขอโทษอภิปรายได้ถูกต้องครับเรื่องสทนอชอ ผมเชื่อว่าคนที่คุมสตชก็ปวดหัวมันกลายเป็นไม่ใช่งานวิชาการวางมาสเตอร์แพนคุณกลายเป็นเจ้าของงบประมาณจะให้ตัวนี้ไม่ให้ตัวนี้ต้องอยู่ในไทยวอเตอร์แพนแล้วระเบียบของคุณถามก็ไม่รู้เรื่องผมว่าต้องปรับปรุงใหม่ในสภาพปีนี้ผมเชื่อว่าผมเรียนท่านนายกอาเรียนท่านประธานสภาที่เคารพเมื่อไม่กี่วันนี้เกิดฝนตกใหญ่ที่จังหวัดอุทัยธานี ในอดีตอุทัยธานีน้ําจะท่วมก็ขึ้นจากเจ้าพญาจากสแกกลกังหรือไม่ก็มาจากน้ําป่าแต่เหตุการณ์วันนั้นน้ําท่วมมากเป็นพิเศษไม่มีจากไหนเลยครับมีจากฝนตกเจาะกลุ่มนิ่งๆน,นานๆทำให้น้ำยิ่งกว่ทะเลอายุ60กว่ายังไม่เคยเจอแล้วถามว่าถ้าในลำน้ำมีน้ำเต็มจะเกิดอะไรขึ้นผมเรียนได้เลยนะครับพฤติกรรมของฝนเปลี่ยนไป ตกเป็นกลุ่มตกแน่นตกนิ่งตดนานไม่มีไม่มีลมพัดเลยจะไม่เหมือนฝนในอดีตแล้วจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้เตรียมรับมือกันให้ดีครับถ้าท่วมครั้งนี้อยู่นานครับอยู่นานจริงๆก็ฝากรัฐบาลฝากท่านประธานถึงรัฐบาลด้วยนะครับเตรียมป้องกันไว้ให้ดีเตรียมเหตุการณ์นี้ไว้เตรียมป้องกันกับเหตุการณ์นี้ไว้ให้ดีด้วยความเคารพครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ thank mm -hmm. you